ข้อจำกัดหนึ่งของการทำเกษตรบนที่สูง คือ ปัญหาทรัพยากรน้ำอยู่ต่ำกว่าพื้นที่ทางการเกษตร การนำน้ำขึ้นไปใช้ในที่สูง จึงสร้างภาระค่าใช้จ่ายให้กับเกษตรกรจำนวนไม่น้อย
ส่วนใหญ่ก็ทำ การเกษตรทำข้าวข้าวโพดนั่นแหละทำผัก มันมีปัญหาก็เรื่องน้ำมันเราทำไม่ได้ทั้งปีไงเพราะมันขาดน้ำเนาะมันทำได้เฉพาะหน้าฝน รุนแรงไปก็ไม่มีน้ำ มีอยู่น้ำแต่มันอยู่ที่ต่ำไงเอาน้ำขึ้นไปที่สูงไม่ได้ มันเราก็ใช้เครื่องโคโบต้าไงมาสูบน้ำมันก็ใช้ทุนเยอะ พอเราเก็บเกี่ยวอะไรมันก็ขายแล้วก็ลบ บวกลบคูณหารแล้วก็กำไรที่ได้มันเจ้ากันพอดี
ก็วันนี้จะมา เล่าเรื่องตะบันน้ำให้ฟังนะครับ
โครงการวิจัยการพัฒนาระบบไฟฟ้าจากพลังงานน้ำ
ตะบันน้ำที่เราเห็นอยู่ตรงนี้
เพื่อลดค่าใช้จ่ายพลังงานไฟฟ้าในเขตลุ่มน้ำพุงจังหวัดเลย
เป็น ประโยชน์ของมันก็คือว่า สามารถนำน้ำจาก ที่ต่ำขึ้นสู่ที่สูงได้
โดยการทำงานร่วมกันระหว่างนักพัฒนาชุมชน
ก็จะทำหน้าที่คล้ายๆกับเครื่องสูบน้ำ แต่ว่าข้อดีก็คือไม่ต้องใช้น้ำมัน
นักวิชาการและผู้นำชุมชน โดยมีสสส.เป็นภาคีหนุนเสริม นำนวัตกรรมที่เรียกว่าตะบันน้ำ เข้าจัดการองค์ความรู้ เพื่อนำน้ำจากที่ต่ำไปใช้ประโยชน์เกษตรบนที่สูง ทั้งยังฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมควบคู่กันไปในเวลาเดียวกัน
แนวทางของเราก็คือว่าอยาก สนับสนุนให้ชาวบ้านทำเรื่องวนเกษตรเกษตรผสมผสาน แต่ว่า พี่น้องเนี่ยก็มีปัญหาเรื่องของน้ำ คือในขณะเดียวกันตัวเองอยู่ต้นน้ำแต่ไม่สามารถใช้น้ำได้ ก็จำเป็นจะต้องหาวิธีการในการที่จะใช้น้ำให้ได้ เพื่อที่จะไปทำเรื่องของวนเกษตร เพื่อที่จะเพิ่มพื้นที่ป่า แล้วก็เป็นป่าเศรษฐกิจแบบพอเพียงเนี่ยครับตะบันน้ำเนี่ยใช้หลักการเรื่องของแรงดัน จริงๆมันถูกคิดค้นมาเป็นร้อยปีแล้วครับ แต่ว่ามันไม่ถูกขยายความรู้ ซึ่งถ้ามันถูกขยายความรู้เนี่ย ชุมชนในเขตต้นน้ำก็สามารถทำได้เพราะว่าราคามันไม่แพง
ตะบันน้ำคือเครื่องมือที่สามารถนำน้ำจากที่ต่ำขึ้นที่สูงได้ โดยอาศัยแรงดันน้ำและแรงอัดของอากาศ เมื่อน้ำไหลตกจากที่สูงตามท่อที่เราใส่เช็ควาล์วไว้ เมื่อเช็ควาล์วปิดจะทำให้น้ำหยุดกระทันหัน เปลี่ยนทิศทางการไหลเข้าสู่เช็ควาล์วอีกตัวที่มีท่อลมอยู่ อากาศที่อยู่ในท่อลมเมื่อถูกน้ำอัดจำกัดพื้นที่จึงดันน้ำเข้าส่งท่อจ่าย และจากแรงอัดของอากาศนี้เอง จึงทำให้สามารถส่งน้ำขึ้นที่สูงได้ ความรู้เหล่านี้ได้ขยายผลต่อยอดให้กับชาวบ้านน้ำพุง อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย ได้เห็นความสำคัญของการนำพลังงานทางเลือกมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด
ป้ามาดูแล้วนะ รู้สึกว่ามัน จะไปทำกับเกษตรของป้าได้นะ เพราะว่ามันก็ไม่ไกลเท่าไหร่ จะปลูกผักหอมญี่ปุ่นไง แล้วก็ปลูกข้าวโพดมันหมุนรอบได้ ถ้าเรามีน้ำนะ มันมีช่วยมากเลยล่ะ คงจะสบายขึ้นอ่ะเนาะ
ตะบันน้ำหรือว่าพลังงานน้ำเองก็ เป็นผลจาก การทดลองแล้วก็ลองผิดลองถูกผิดพลาดล้มเหลวมา เสร็จเรียบร้อยก็มีการปรับ ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ไม่นิ่งครับก็พยายามที่จะปรับไปเรื่อยๆ เพราะว่าส่วนหนึ่งเราคิดว่าในอนาคตเนี่ย ก็จะได้ตัวแบบที่ดีที่สุดออกมาแล้วก็จะสามารถขยายผลได้และชาวบ้านก็จะได้เห็นว่า เส้นทางของความผิดพลาดเส้นทางของความประสบความสำเร็จเนี่ยมันผ่านมาจากกระบวนการเรียนรู้ครับแล้วก็นำไปสู่เรื่องของสำนึกและก็เทคนิคที่ถูกคิดมาจากชาวบ้านจริงๆ
การใช้ประโยชน์จากทุนทางธรรมชาติที่มีอยู่ ผนวกเข้ากับองค์ความรู้ด้านพลังงานทางเลือก ทำให้ชุมชนสามารถลดรายจ่ายและพึ่งตนเองได้ ก่อเกิดความยั่งยืนและสร้างเสริมสุขภาวะให้กับทั้งชุมชน สังคม และสิ่งแวดล้อมได้อย่างแท้จริง
สนับสนุนโดยสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ